โอ้กระวีฮอเลย ลูกปืนแบกเลย
ตี เยี่ยมบ้าน ลูก
ในบ้านชัก
เวียเวียมันบานรึด อาการโยกหรือเวียมบานรึดเอาเวียแน่น
มาดูครับมาดูแล้วครับโอ้ยเครื่องเสียงดังลั่นเลย กระวีกระวดเหรอ มวยบาดมวย อันนี้มายกของ ไร่เจ้าของเองครับไม่ต้องพิธีพิถันครับ ขอให้มัน เป็นระบบ มีความยาวแปดสิบเซนครับ ตัวใครบาระงีระงูกมัน อันนี้มายกของเจ้าของครับเพื่อจะ ปลูกให้เสร็จก่อนเที่ยงครับมันอาจจะเสร็จไหมดู น่าจะเสร็จครับตอนนี้ก็เดินเสียบแล้วฝั่งนู้น ก็ ถ้ามีต้นมงต้นมันพร้อมก็ เร็วนะครับผมตัดรอแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อันนี้ไม่ได้เมาครับรายวันครับ คนงานสี่ห้าท่านอยู่ฝั่งนู้นครับ อันนี้มายกของไร่เจ้าของเองนะครับ อันนี้มายกของเจ้าของครับโน ยกของเจ้าของนี่บ้าพิธีพิธันลาเลยโอ้แต่เกิดรงมาดำเลยบ่ะ แบบเธอล้อเวียมโซมือเมื่อตะลง มือ แอล สี่เจ็ด มายกร่องครับ มาดูการวางว่าฝีมือฝีมืออยู่ในการวาง ฐานครับดูครับโอ้ฝีมือเตอเบอร์วางเจเบอร์วางเบาบางเนี่ยฝีมือมัน อันนี้ของเจ้าของครับไม่ต้องเน้นสวยครับเน้นคุณภาพครับ เสียบง่าย เดินง่ายคล่องตัวครับดู อันนี้ก็ไม่ได้ตรงในตั้งฐานอะไรหรอกซัดเลยครับของเจ้าของงานเร็วงานเร่ง เร่งอาคลาย ลูกน้องเสียมตึมันบานการครับเสียบอ่ะดู เราประมาณสี่ห้าท่านนะฝั่งนู้น นี่ของเจ้าของก็ ไปตามเนื้อผ้าเลยครับ เพื่อจะได้เร็วในการทำงานแล้วก็ สะดวก ครับ ไปตามเนื้อผ้าเลยครับสเต็ป เสียบง่ายครับสเต็ปนี้ <coughs> ตัวให้บัตร สำหรับเจ้าคูโบต้า แอล สี่เจ็ด นี้ก็ ใช้มาระยะเป็นเวลาก็ประมาณสิบปี ยังใช้ได้ยังปกติครับ เครื่องอะไรก็ ผ่านหมดครับ นี่ครับ นี่ครับเจ้าของ คุ้มแล้วครับ สิบปีครับยังรักษารถได้แบบเนียบเลยครับ มันอยู่ที่การดูแลรักษาด้วยนะครับ ไม่ใช่อามากังโฮอยู่กังโฮอยู่นี่มันบานทีนี้แบบ <laughs> นะครับ ถามเจ้าของแล้วครับสิบปีนะครับ นะครับการใช้งานก็ปกติเหมือนเดิมครับ ไอ้ที่เปลี่ยนเปลี่ยนก็มีลูกปืนครับ ลูกปืนพวกซีนนี่แหละครับ แล้วก็ผลานที่เห็นแกเปลี่ยนบ่อยๆนะ ลูกปืนซ้ายขวาซีนซ้ายขวาแล้วก็ ผลาน มันใบมันหมดอะไรงี้เห็นแกก็เปลี่ยนครับ เสียงโบก็ร้องวีดเลยนะครับ จึงมีคันเดียวครับที่ ใช้งานนานที่สุดครับสำหรับในเขตนี้ครับ สิบปีนะครับคันนี้ครับเห็นแต่อย่างนี้นะ สภาพยังสวยๆเลยนะครับผม นะครับ
เจอเวลากี่
เนี่ยถ้าเจ้าของไม่บอกวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าสิบปีครับผมก็นึกว่าสามสี่ปีไม่ใช่นะครับ สิบกว่าปีเนาะ
อืม
โอ้ยัง สีอะไรยังเนียบเลยครับผม แต่ที่เห็นเห็นที่เปลี่ยนคือ พวกผานกับลูกปืนครับ ผานมันจะสึกใบครับ เปลี่ยนเองนะครับผานซื้อมาเปลี่ยนเองนะ พวกลูกปืนนี่แก เกือบจะรู้จุดแล้วครับว่าตรงไหนเสียตรงไหนเสียครับ กับการที่ใช้งานจริงนะครับ
รู้จุดหมดแล้ว
เปลี่ยนเอง
เปลี่ยนเอง
ลูกปืนเปลี่ยนเองอะไรก็เปลี่ยนเองนะครับ
ทำเอง
ใช้จนรู้จุดเสียแล้วครับผม โอ้มันธรรมดาที่บัด เห็นแต่อย่างนี้นะผ่านงานมาสิบปีนะครับนี่ ยังกริบเลยเนอะบัดนี่มือว่ะ เจ้าของสอบถามเจ้าของว่ากี่ปี เจ้าของบอกสิบปีเลยครับ โอ้มาดู การ ทำงานยังกริบเหมือนเดิมนะบัด นี่ ใช้งานก็อยู่ที่การขับด้วยครับการรักษาดูแลด้วยครับ มือว่า
บัวเวียนรวมมาเลย เนี่ยบัวเนี่ย
อืม
เออใช่ที่ได้เพื่อนปีนี้
เวลาลุงหมดละลุงบัวละลุง
เป็นแต่โท ทกพันโน
อืม
คือดัดไฟไว้ตัวอ่ะเปิดมาเป็นดอก
สิบปีครับนี่มาดู รถสิบปี มือวะ ทนมากครับ แอล สี่เจ็ด นะเนี่ย ใช้งานสิบ ปีโอ้ สอบถามเจ้าของเลยเจ้าของ อันนี้ที่มันไม่ค่อยตรงเพราะว่าลูกปุงลูกปืนมันไปหมดเลยครับ พวก ตัวนี้พวก ตลับอะไรครับ นี่ครับมันเล่นได้แป๊บปั๊บแป๊บปั๊บ สิบปีนะครับมันดูรถสิบปี ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะว่าดึงกริบเลย เปลี่ยนแต่ยางครับยางก็ เพิ่งเปลี่ยน ยางเดิมครับใช้ประมาณ แค่ เจ็ดแปดปียางเดิม นี่ไม่รู้จะนี่ใส่ไม้ทำไมไม่รู้เลยใส่ ใส่มันหนักเลยบอก ดินอย่างงี้เหมาะ การปลูกครับดินทรายเดินง่ายเสียบง่ายไม่เจ็บขาสบาย ยาวมากครับปลิวเลยอันนี้ของเจ้าของครับไม่ต้องพิถีพิถันครับแค่เป็นร่องก็เสียบเลย แล้วค่อยมาไล่เก็บ หญ้าเก็บ อะไรทีหลังครับ คลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เป็นที่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกครับ สำหรับเจ้า แอล ซี เจ็ด สิบปีนี้ก็มี ซื้อมาประดับนิดนึงให้กำลังเจ้าของ power ชุดหนึ่งครับ เอาไว้ฟังคนเดียวครับ ก็พอได้อยู่ครับ พอแต่ได้มวนมวนอยู่ครับนี่เครื่องเสียง อันนี้สั่งมาครับ มาดูมาดู ก็มีชุด มาแบบนี้เลย ตุ๊บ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  ตอนนู้นก็ใส่เองเพลง มันมีแต่ตู้มานะครับตู้กับลำโพงมาแล้วก็ ของโรงงานมาเนาะครับแล้วก็ น่าจะมาซื้อไอ้ power ใส่เองครับให้มันดังแรงกว่าเก่า ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม รถสิบปี แจ๋ว